ผมได้ยินติดหูมาตลอดคือเพ้อเจ้อใครก็ตามที่พูดเพ้อเจ้อกับผมเนี่ยผมเลิกคบหมด ครอบครัวแถวๆบ้านผมจะเรียกโคตรยากจนเป็นบ้านที่ไม่มีส้วม เคยดังถึงขนาดบางงานที่ผมไปเนี่ยเก็บบัตร20หรือ40บาทเนี่ยแต่เก็บคืนนั้นได้เป็นล้านนะครับ มีคนพูดเสมอว่าหนุ่มมันต้องตายเพราะเหล้าเท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเจาะใจครับ จากช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผมทำรายการเจาะใจมีเรื่องหนึ่งที่แขกรับเชิญหลายๆท่านได้สอนผมไว้และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงได้เรียนรู้บทเรียนนี้ไปด้วยกันก็คือว่า เขาบอกว่าเวลาเราเจอเรื่องราวที่เลวร้ายเรื่องที่เป็นอุปสรรคในชีวิตเรื่องที่เราไม่อยากเจอให้นึกเสมอว่าเรากำลังได้รับบทเรียนใหม่ ภายหลังการต่อยของนักมวยที่แพ้จะแพ้น็อกหรือแพ้คะแนนก็แล้วแต่เขาจะเก่งขึ้นเสมอเขาจะรู้ว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไรเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาจะต้องพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหนแล้วจะมีโอกาสชนะบ้างนั่นคือสิ่งที่เราควรจะคิดเวลาจะเจอเรื่องร้ายๆวันนี้เรื่องราวของแขกรับเชิญก็เป็นเช่นเดียวกันครับ เป็นนักร้องนำของวงดนตรีร็อกชื่อดังมีอายุงานกว่า17 ปีในวงการ
ถ้าพร้อมแล้วชูสองมือของทุกคนให้ดูหน่อยแล้ว ชูไว้ ไม่ยอมแพ้ความพยายามที่เธอคิดจะนอกใจขอชมได้ไหมว่าเธอสุดยอดจริงๆฉันที่ดูแลอย่างดีรู้ตัวอีกทีก็โดนเธอทิ้งเธอไปแอบปิ๊งกันตอนไหน โอ้ยมันงงโอ้ยมันโง่โอ้ยมันสวยแท้แท้คิดแล้วอยากจะฟ้องแม่ให้มาเล่นเธอโอ้ยมันจุกโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันอยากวิดเธอ มาเล่นฉีกเลอให้ตกใจ เอายัง ไปเป็นแฟนกัน
ท่ามกลางภาพแบบนั้นเขามีเรื่องราวที่เป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ ใครจะเชื่อว่าเคยมีครอบครัวที่ลำบากยากเข็นเคยผ่านเรื่องราวความทุกข์ติดเหล้าอย่างหนัก เป็นโรคซึมเศร้าจนถึงเกือบจะคิดสั้นฆ่าตัวตายก็เคยมาแล้วนี่คือเรื่องราวของแขกรับเชิญในวันนี้ครับขอต้อนรับน้องหนุ่มวงกะลาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือด้วยภาพของคนที่สมมุติเป็นแค่คนภายนอกไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ครับ
เห็นผลงานเห็นอะไรในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ
เฮ้ยก็ดีนี่ชีวิตก็โอเคหมดทุกอย่าง
ครับ
แต่จริงๆมันมีด้านที่ท่านผู้ชมไม่รู้
ใช่ครับ
และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
ตอนนี้17 ปีแล้ว
17 ปีครับ
ตั้งแต่อยู่วงการเพลงมา
ใช่ครับ
ปัจจุบันมีผลงานอะไรทำอะไรอย่างไรครับ
เพิ่งจบคอนเสิร์ตแพ็คโฟไปครับการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
โอเค ของ 4นักร้อง
สี่นักร้อง
มีคุณหนุ่มกะลา
มี กาลามีกวาง AB Normal
แบงค์แคช
แบงค์แคสโปเตโต้ครับ
โปเตโต้แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ยังไงครับ
ครับครับ ก็ยังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ปกติครับก็เดี๋ยวเดือนนี้จะมีซิงเกิลใหม่ ช่วงปลายเดือนครับ
แต่ว่าเป็นโซโล่แล้วใช่ไหมเป็นนักร้องเดี่ยว
ใช่ครับเป็นเดี่ยวแล้วครับ ครับผม
งานก่อนที่จะออกงานล่าสุดมีเพลงอะไรยังไงไหม
มีเพลงปล่อยมือฉัน
ปล่อยมือฉัน
ครับ
ปล่อยมือฉันให้จบกันไปจะดึงจะยื้อไปเพื่ออะไรเมื่อเธอไม่ได้รักเธอไม่เคยรักขัง ฉันไว้ทำไม คนคนนี้อยากขอร้องได้ไหม
นี่คือปัจจุบัน
ใช่ครับ
เราจะย้อนกลับไปหาเรื่องราวที่เฮ้ยมันเป็นบทเรียนแก่ชีวิตเลยนะ
ครับ
และเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมไม่เคยรู้
ครับ
คนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครอบครัวเป็นยังไงครับ
ครอบครัว <laughs> ครอบครัวค่อนข้างจะยากจนมากครับ
ฮะ
หรือแถวแถวบ้านผมจะเรียกโคตรยากจนอะไรเงี้ยโคตรยากจนตั้งแต่เด็ก
โคตรยากจน พี่น้องเยอะไหมพี่น้อง
3 คนครับ
3 คน
ผมคนกลางครับคุณแม่ทำงานโรงงานคุณพ่อไปซาอุ
ฮะ คุณพ่อไปขุดทองที่ซาอุเป็นแรงงาน
เป็นแรงงานครับไปเป็นแรงงาน
คือถ้าประสบความสำเร็จโชคดี
ก็
แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีจริง
ครับ
ก็อาจจะได้เงินทองกลับมา
ครับ
ของเราอยู่ในกลุ่มไหนครับคุณพ่อ
อยู่ในกลุ่มที่ไม่ค่อยได้อะไรกลับมาครับได้แค่พอส่งเงินมาเลี้ยงครอบครัวบ้าง
เล่าให้ท่านผู้ชมยุคใหม่ที่อาจจะไม่เข้าใจยุคนั้น
ครับ
ในสมัยก่อนนะครับสมัยที่ความสัมพันธ์ของเรากับประเทศซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ดีกว่านี้ เป็นแหล่งที่เขาขยายประเทศแล้วเขาไม่มีแรงงานแต่เขามีตังค์ ก็จะเกิดเหตุการณ์ว่าแรงงานไทยอยากไปทำงานที่นั่นเพราะรายได้ดีแต่บางทีมันก็หลอกไปแล้วไม่มีงานไปแล้วอะไรโดนกักโดนส่งกลับก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของพ่อโชคดีได้งาน
ได้งานครับ
แต่ไม่ได้ตังค์เยอะ
แต่ไม่ได้ตังค์เยอะ
โอเคแล้วชีวิตครอบครัวเราล่ะครับ
ครับ คือจริงๆแล้วก็เป็นบ้านที่ ยากจนครับแล้วก็เป็นบ้านที่ไม่มีส้วม
เอาแล้วคุณไปเข้าห้องน้ำที่ไหนอาบน้ำที่ไหน
ส้วมไม่มี ก็ อาจจะเป็นบ้านน้าครับ กลางคืนก็ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆก็บ้านผมอยู่ติดสวน
ก็ไปในสวนอ่ะ
ก็ ว่ากันไปครับ หลายๆเดือนใน1 ปีเนี่ยก็ไม่ได้มีไฟใช้นะครับตัดไฟตัดน้ำเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็จะมีทีวีเนี่ยมีอยู่แล้วตู้เย็นเตารีดเนี่ยจะมีอยู่แล้วแต่ว่าพอโตขึ้นมานิดนึงเนี่ย พวกนั้นก็จะไม่มีละ
จำนำอะไรเงี้ย
ใช่ครับ คือทีวีกับตู้เย็นเนี่ยจะเป็นของที่ถูกไปจำนำเข้าออกเข้าออกบ้านอยู่เป็นประจำจนพอช่วงผมโตขึ้นหน่อยเนี่ยมันก็จะไปอย่างถาวรแล้ว
ขาย ครับ
สุดท้ายเหลือเตารีดอย่างเดียวเพราะว่าตั้งแต่ม.4 เทอม2จนจบม.6 เนี่ย ผมมีเสื้อผ้าชุดเดียว คือพอไปเรียนเสร็จกลับมาเย็นก็ต้องซัก
ครับ
พอซักแล้วเช้ามาเนี่ยมันจะชื้นมันต้องใช้เตารีดเนี่ยเป็นตัวรีดทับให้มันแห้ง
ตอนนั้นคุณรู้สึกเป็นทุกข์ไหมหรือว่าก็โตมาอย่างนั้นเลยเฉยๆกับความเป็นไป
มันชินกับความลำบากอะครับมันก็เลย ไม่ได้รู้สึกลำบากมากและด้วยความที่เรายังเด็กอยู่
อืม
ช่วงที่บ้านพีคที่สุดแย่ที่สุดเนี่ยคือช่วงม.4 เทอม2ผมเริ่มเอาเทปคาสเซ็ตที่เก็บสะสมเนี่ยเริ่มเอาออกมาขาย
อืม
ตกตอนเย็นเลิกเรียน 3:30 ก็จะกลับบ้านไปเอาเทปมาขายที่กลางตลาดพระประแดง
อ่า
ขายจนถึง2 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่งตลาดปิด
ครับ
ก็จะลากของทุกอย่างเนี่ยไปขายที่ท่าข้ามเรือพระประแดง
อ่า
ขายจนถึงประมาณ4 ทุ่ม คนก็จะไม่มีข้ามแล้ว4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มก็จะเอาของขึ้นรถเมล์82ไปขายที่สนามหลวงถึง 5:30 ทุกวันครับ
เฮ้ยคุณมีเทปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเป็นร้อยตลับไหมไม่
โอ้เกินครับผมตอนที่ผมเอาเทปออกมาตอนแรกน่าจะมีสัก800ตลับ
เฮ้ย
คือผมรักเสียงเพลงมากผมพยายามทำทุกอย่าง
สมัยที่มีตังเนี่ยเราเป็นบ้านที่ฟังเพลง
คือเทปเนี่ยผมพยายามเก็บหอมรอมริบซื้อเอาเองมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอวันที่ไม่มีก็เอาเทปนี่แหละมาขาย
ครับครับ ช่วงแรกที่ขายเนี่ยตอนยุคนั้นมันจะเป็นยุคแรกของเปิดท้ายขายของ
ครับ
มันก็จะดีครับเพราะว่าเทปเรายังใหม่อยู่พอขายไปเรื่อยๆแล้วเราขายอย่างเดียวแล้วไม่ได้ซื้อของมาเติมเนี่ยมันจะเริ่มขายไม่ค่อยได้
ไอ้ดีๆเข้าไปหมดแล้วไง
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็ ผมหวังแค่ขายให้ได้วันละ20 บาทก็พอ
เพื่อ
เพื่อซื้อหมูซึ่งผมเลิกขายของสักเที่ยงคืนเนี่ยมันจะเริ่ม ตั้งตลาดสดแล้ว
ครับ
ก็จะไปขอแบ่งป้าเขาอะไรเงี้ย20 บาท
ให้ได้กับข้าว
กับข้าวของคนทั้งบ้าน
กลับมาเป็นหมูของที่บ้านทำกินกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเด็กเรียนเก่งไหมครับเป็นเด็กแบบไหนยังไงครับ
ไม่เก่งเลยครับ ทุกครั้งที่เรียนหนังสือผมจะหยิบสมุดขึ้นมาแต่งเพลงอย่างเดียวเท่านั้น คือใจฝักใฝ่วาดรูปเวทีวาดรูปว่าตัวเราอยู่บนเวทีมีคนเป็นหลายพันเลยอะไรเงี้ยหมกมุ่นแต่กับการเขียนเพลงอะไรเงี้ยจะโดนแม่ตีบ่อยมาก
อ๋อ
ตั้งแต่เล็กยันโต
แรงบันดาลใจมันมาจากไหน
จำความได้ก็รู้สึกว่าอยาก ร้องเพลงแล้วอะไรเงี้ยครับอาจจะมาจากคุณพ่อชอบร้องเพลงด้วยส่วนหนึ่ง
สมัยคุณเล็กๆนี่อะไร
คาราบาว
อ๋อคาราบา
ชุด Made in Thailand ครับ
ว แล้วคุณก็ชอบ
ใช่ครับ
อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้อง
แล้วร้องดีไหม
ร้องดีครับ
ตอนเป็นเด็กนะ
ตอนเป็นเด็กครับคือผมจะด้อยเรื่องเรียนแต่ว่าผมจะเป็นตัวแทนโรงเรียนตลอดอะไรเงี้ยครับ
สร้างชื่อเสียงในแง่ไปแข่งร้องเพลง
สร้าง ร้องเพลงเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยครับ
ทุกครั้งที่ไปประกวดก็อยู่ในระดับที่ดี
ระดับที่ดีเป็น ก็ได้1 2 3ตลอดหรือว่าเป
เพลงประเภทอะไรที่คุณไปประกวด
็นแชมป์จังหวัด
โอ้
ครับ ส่วนใหญ่ผมประกวดแต่เพลงลูกทุ่งครับ ครับ
แล้วคิดว่าสักวันหนึ่งฉันโตขึ้นต้องเป็นนักดนตรีนักร้อง
ใช่ครับคิดว่ายังไงก็ต้องเป็น
ที่บ้านเห็นด้วยไหม
ไม่ครับแล้วมันกลายเป็นคำที่ผมได้ยินติดหูมาตลอดคือเพ้อเจ้อ ตอนเด็กๆผมจะไม่ชอบคำนี้ใครก็ตามที่พูดเพ้อเจ้อกับผมนี่ผมเลิกคบหมด
เวลาผมไปบอกว่าผมอยากเป็นนักร้องแล้วผมตอบว่าเฮ้ยเพอเจอ
เพ้อเจ้อแล้วมันเลยกลายพานเป็นแบบใครก็ตามที่มาพูดกับผมว่าเพ้อเจ้อนี่ผมจะเกลียดมันมาก เพราะว่ามันเหมือนกับ คือแม่เคยให้เหตุผลตอนที่โตแล้วว่าเขาบอกว่า สิ่งที่ผมคิดในตอนเด็กเนี่ย มันเป็นเรื่องไกลตัวเกินเราไม่เป็นคนจนน่ะอยู่ในชุมชน ไอ้เรื่องที่เราจะไปอยู่แกรมมี่เป็นนักร้องดังมันเป็นเรื่องไกลจาก
เป็นซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยจะบ้าเหรอแต่สำหรับคุณคุณยังคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นให้ได้
มันเป็นเรื่องใช่ครับ ใช่ครับ
มุ่งมั่นมากเลยเหรอ
มากครับทำตลับเทปเองมีเพลงแต่งตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมแต่งเพลงของผมเองแล้วก็อัดเสียงร้องเปล่าๆลงไปทำตลับเทปตัวเอง อะไรอย่างนั้นครับตั้งแต่เด็กๆใช่ครับ
โดยไม่ต้องมีดนตรี โอ้โหนี่ใจรักจริง
ครับ
มันถูกพัฒนาเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อโตขึ้นขนาดไหนครับ
ก็พอตอนสักม.4 ก็เริ่มไปส่งเพลงที่ค่ายเพลงค่ายคีตาตอนนั้น เมื่อ
ส่งนี่คืออะไรเอาไอ้ตลับที่คุณทำเองเนี่ยเหรอ
คือตอนนั้นเขา เปิดสมัครนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงแต่ผมว่าหน้าตาไม่ดีผมเลยไปในโหมดของนักแต่งเพลงแต่ทีนี้ค่ายมันปิดตัวลงก่อน
ครับ เลยยังไม่ได้งาน
ก็ เลยยังไม่ได้งาน ครับ
แล้วไงต่อ
ทีนี้มันก็เข้ามาใกล้ที่สุดเพราะตอนที่ผมไปประกวด Hot Wave Music Award มันเป็นรายการที่ เขาการันตีว่าวงที่ชนะเนี่ยมีสิทธิ์ได้ทำอัลบั้ม
ถ้าผมจำไม่ผิดหลายวงที่เรารู้จักเนี่ยก็มาจากรายการนี้แหละ
อะไรเงี้ย ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ชั้นประมาณอะไรชั้นประมาณ
ม.5 ครับก็ไปแข่งแต่ว่าใจผมจริงๆผมแข่งไปอย่างนั้นแหละครับ
อ้าว
ผมจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ชอบดนตรีเพลงร็อก ผมชอบป๊อปเห็นเพื่อนๆอยากจะแข่งก็อ๋อไปกูไปก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อว่าถ้าเกิดได้รางวัลขึ้นมามันก็ได้ออกเทปก็ฝันเดียวกันด้วย
ชนะไหม
ไม่ครับติดแค่30วงจากประมาณ500วงนะครับ
ถือว่าใช้ได้
ใช่ครับ
สภาพคุณเวลาไปแข่งเป็นไงบ้างครับ ชื่อวงอะไร
ชื่อวงกะลาเลยครับ
อ๋อใช้นี่เลยนะ
ใช่ใช้วงกะลา
โอเค ฮะ
สภาพไปแข่ง ก็จริงๆแล้วก็ รูปร่างหน้าตาเหมือนเด็กทั่วไปแต่อุปกรณ์เท่านั้นที่จะไม่เหมือนกัน
กีตาร์เราเก่าหน่อย
ไม่มีเลยครับเราไม่มีอะไรที่เป็นของเราเองเลยแม้แต่ไม้กลอง
โอ้หนัก
ก็ต้องยืมวง เที่ยวยืม
คือพยายามหาเพื่อน
มันจะวุ่นวายมากเพราะว่าพวกเครื่องดนตรีเนี่ยส่วนใหญ่มันยืมกันไม่ค่อยได้นะครับ
ครับ
เขาจะหวงกันใช่ครับ
เขาก็หวงอ่ะ แปลว่าถ้ายืมไม่ได้คุณไม่ได้แข่งเลยนะเนี่ย เพราะของไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับ
เป็นไงได้ออกอะไรไหม
<laughs> ไม่ได้ออกครับก็คือตกรอบ30วงก็เข้าก็จบแค่นั้นทุกอย่างจบลงแค่นั้น
มันเพิ่มความมั่นใจหรือมันยังไงกับชีวิตการเป็นอยากเป็นนักร้องของเรา
มันไม่ได้เพิ่มความมั่นใจเลยครับเพราะว่ามันจบการแข่งขันเนี่ยผมก็ไปมุ่งมั่นแต่งเพลงของผมต่อเพื่อที่ผมจะเป็นนักร้องแบบพี่มอสแบบพี่เจ ในแนวทางแบบนั้นอะไรเงี้ยต่อ
ครับ
แต่ว่ามันทำให้ผมต้องกลับมาอีกรอบหนึ่ง ก็เพราะว่า วงลาบานูน ซ้อมห้องซ้อมเดียวกันเลยครับเคยเห็นหน้าเคยแอบเข้าไปดูตอนเขาซ้อมอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็อ๋อรุ่นราวคราวเดียวกันแข่งรายการเดียวกัน
รุ่นเราคนเดียวกัน ใช่ครับและปีนั้นเขาดังที่สุด
เขาได้ที่หนึ่งไหม
ไม่ครับติด10วงสุดท้าย
เรา30เขา10
10วงเขาดีกว่าเรา
เขาดีกว่าเรา แล้วไงฮะ
แล้วเขาได้ออกเทป
อ๋อ
เราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันทำไมมันได้ออกเทปวะ
ยังไง เอาก็มัน10 วงสุดท้ายเรา30
ผมพูดกับเพื่อนๆผมว่า
อ่า
เฮ้ยกูก็เสียงเพราะ
อ่า
กูทำได้ลงอีกปีนึง
อ๋อโอเคโอเค
ผมเลยกลับไปลงครับ
อ่า
ทีนี้ผมกลับไปด้วยความที่ไม่เหมือนเดิมแล้วทีนี้ผมตั้งใจกับมันจริงๆแล้ว
อ่าความอยาก ฮะ
แล้วผมจะต้องเป็นศิลปินละ
อ่า
อะไรเงี้ย
สำเร็จไหมครับ
เหมือนลาบานูนทุกอย่างเลยครับเดินทางเหมือน 10 วงสุดท้ายเหมือนกันไม่ได้รางวัลอะไรด้วยเหมือนกันเลยทุกอย่างแล้วได้ออกเทปครับ
ติด 1ใน 10 เฮ้ย
ครับ
ตอนนั้นอยู่ชั้นเลย
จบม.6 แล้วครับจบม.6 พอดีเลยครับเพิ่งจบเลย
เราต้องเข้ามหาลัยไหม
ต้องเข้าครับแต่ว่าไม่ได้เรียนต่อ
อ้าวแล้วบอกแม่ว่าไง
เรื่อง
เรื่องเอาเรื่องทีละเรื่องนะเรื่องออกเทปเรื่องหนึ่งเรื่องเข้ามหาลัยมันอยู่ช่วงเวลาเดียวกันซะด้วย
ทีนี้เรื่องก่อน <laughs> ครับ ใช่ครับมันช่วงเดียวกัน
แล้วถ้าผมเป็นแม่นะ
ครับ
ไอออกเทปกับไอมหาลัยผมเอามหาลัยว่ะลูก
แม่ก็เอามหาลัยครับ
แล้วคุณทำไง
คือมันเป็นอย่างนี้ครับจะเล่าให้ฟังว่าตอนผมจบม.6 พอดีเนี่ยผมก็อยากเรียนครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนที่ก่อนผมจะจบม.6 เนี่ยพีคที่สุดของครอบครัวผมแล้วมันเป็นช่วง
พีคในด้านไม่ดีใช่ไหม
โอ้ไม่ดีครับมันเป็นช่วงที่แย่ที่สุดแย่จนแบบเราไม่มีเงินกินกันแล้วผมก็รู้ตัวว่าจริงๆแล้ว ผมคงไม่มีปัญญาเรียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมเคยได้โควต้าจากโรงเรียนไปสอบที่มหาลัยหนึ่งนะครับเป็นโควต้าดนตรีอะครับแล้วผมไปสอบเนี่ยผมก็มั่นใจว่ายังไงผมก็ติด
อ่า
แล้ววันที่ไปฟังผลเนี่ยผมก็ติดจริงๆ
อ่า
แต่ผมกลับไปบอกที่บ้านว่าผมไม่ติด
อ๋อเพราะคิดอยู่แล้วว่าไม่มีตังค์ไม่อยากรบกวนทางบ้าน
ใช่ ใช่ครับ
โอเคฝั่งมหาลัยไม่ได้เรียนละ
ครับ
ฝั่งออกเทป
ครับจำได้ว่าวันที่เซ็นสัญญาเนี่ย ก็เดินไปบอกแม่จำได้ว่าช่วงที่ผมบอกว่าพีคมากๆเนี่ยคือแม่ป่วยตลอดทั้งปีเลยครับป่วยแบบนอนกับที่นอนแทบจะลุกไม่ได้เนี่ย ก็ไปขอร้องแม่ว่าแม่เช้าอ่ะจะมีเซ็นสัญญานะกับแกรมมี่ พรุ่งนี้แม่ช่วยฝืนไปลูกหน่อยนะเพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวให้แม่เซ็นเหรอ
ตอนนั้นผมยังไม่เต็ม18ครับ พอไปอยู่ในแกรมมี่เห็นว่ามันเซ็นสัญญาจริงๆก็จำได้ว่าแม่นั่งน้ำตาคลอเลยครับ
อย่างน้อยคุณก็ทำให้แม่ภูมิใจขึ้นมาระดับหนึ่ง
ครับ
รุ่งเรืองเลยไหมครับกะลา
ชุดแรก
ออกชุดแรก
ไม่ครับจริงๆแค่พอประมาณ
เอ้ยผมว่าเพลงดังคุณมันก็อยู่แถวๆชุดแรกๆว่ะ
เพลงรอครับดังมากจริงๆแล้วเพลงรอดังมาก
ร้องให้ฟังยังจำได้ไหม
ได้ครับ เหนื่อยจนท้อต้องรออีกนานเท่าไหร่ ความรักของเรามันคงสุดทางเพลงประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ แต่จริงๆถ้ามาดังอีกที2กับ3ดังกว่า
2 กับ 3ที่สุดครับดังที่สุด
2เพลงอะไร
ขอเป็นตัวเลือกครับ เผื่อใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย
ผมว่าอันนี้ดังกว่า
ฉันอาจตกเป็นจำเลยเรื่องทำเธอเสียใจครับ ดัง
ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จรวดเร็วอ่ะ
ครับครับ
ถูกไหม หลังจากที่เป็นศิลปินในแง่เศรษฐกิจเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับตอนออกเทปชุดแรกนี่อาจจะยังไม่เปลี่ยนมากเพราะว่า ตังค์ไม่ได้ได้เยอะ
อืม
แต่ว่าก็ได้ใช้หนี้บ้างบางส่วนจนเกือบจะหมด
อืม ที่บ้านมีหนี้สินถูกไหม
หนี้สินมีหนี้สินเยอะครับ
เพราะว่าก็บอกว่ามันกระเบียดกระเสียนจริง
ใช่ครับก็เอาไปจำนองบ้านไว้อะไรก็ต่างๆนานาก็เริ่มเคลียร์หนี้ให้พ่อแม่ได้
ครับ
ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมผมก็พอหมดชุดแรกผมก็ยังกลับไปขายของเหมือนเดิมนะครับยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างครับใช่ครับมันอาจจะดีขึ้นตรงที่ว่าเราอาจจะมีการซื้อเทปมาเพิ่มซื้อของมาเพิ่มในสิ่งที่เราขาย
จริงเหรอ อ๋อซื้อมาขายด้วย
ใช่ครับสมมุติว่ามีงานประจำปีที่ปากน้ำผมก็ไปแบขายกับเขาปกติ
กลางแผงขายตามปกติเป็นศิลปินแล้วนะ
เป็นศิลปินครับ
อ่า
เพราะว่าไม่มีใครจำผมได้ครับ คือ
แต่เพลงรู้จัก
เพลงรู้จักคือดังแต่เพลงครับตอนนั้น
แต่ ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็ช่วงระหว่างที่ใช้ชีวิต
นั่งรถเมล์เหมือนเดิมไหม
นั่งรถเมล์ครับจริงๆแล้วผมนั่งรถเมล์ไปจนอัลบั้มที่4มั้งครับ3 4ก็ยังนั่งรถเมล์อยู่
อ๋อ
ครับทีนี้ก็จนออกชุดที่2เนี่ยชุดที่2นี่คือแบบ ดังแบบไม่รู้ตัวคือดังมากทั้งยอดขายทั้งรายดีหมด
ครับ แต่คุณไม่เปลี่ยนแปลงวิถีคือคุณไม่ได้
ไม่เลยครับ
หลงไหลฟุ้งเฟ้อไปกับมันใช่ไหม
ไม่เลยครับไม่เป็นเลยครับบ้านก็ยังอยู่ในชุมชนเหมือนเดิมรถก็ไม่ซื้อ
ไม่เป็นเลย เลี้ยงเพื่อนฝูงเที่ยวเตะเฮฮาอะไรไหม
ไม่ครับเพราะว่า
มีลูกน้องเดินตามอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อไม่ครับ <laughs> พอชุดแรกพอใช้หนี้พ่อแม่ได้เสร็จ
อ่า
ชุดที่2ผมก็ให้ที่ค่ายเพลงเป็นคนดูแลเรื่องการเงินให้ผมทั้งหมด
ครับ
เขาก็จะจ่ายเงินเดือนของผมเองเนี่ยเอามาให้ผมใช้เป็นรายเดือน
ครับ
ซึ่งผมจะไม่มีเงินพอที่จะไปเลี้ยงใครทั้งนั้นครับ
และไปเที่ยวเตะเฮฮาก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
คุณบอกเลยว่าให้เงินเดือนผมนี้ที่เหลือเก็บไว้ให้ครอบครัวผมพ่อแม่เขาจะได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สบายขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าสูงสุดของวงกะลาในช่วงเวลา17 ปีสักแถวๆไหน
ชุดที่3ชุดที่2นี่ก็ว่าเยอะมากแล้วนะครับแต่ชุดที่3นี่ก้าวกระโดดไปกว่าชุดที่2อีกเป็นเท่าครับ ดังมากจนไปเล่นหนังคู่กับแบงค์ มีโฆษณามีคอนเสิร์ตแบบ300โชว์ใน1ปีเคยแบบดังถึงขนาด เคยเห็นเจ้าภาพพูดให้ฟังนะครับว่าอย่าง
ครับว่า
งานกาชาดบางงานที่ผมไปเนี่ยเก็บบัตร20หรือ40บาทเนี่ยแต่เก็บคืนนั้นได้เป็นล้านนะครับ
โอ้โห แปลว่าวิถีชีวิตอยู่กับงานตลอดเลยดิ
ใช่ครับ
นอนในรถตู้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
นอนในรถตู้ครับคือผมเนี่ยทัวร์คอนเสิร์ตจะได้กลับบ้านต่อเมื่อเอาเสื้อผ้าเก่า
มาซัก
มาส่งให้แม่แล้วผมก็เอาเสื้อผ้าใหม่จากแม่แล้วก็ขึ้นรถตู้ไปเลยไม่ได้นอนบ้านนะครับ เป็นอยู่อย่างนั้นตลอด
หลายปีไหมฮะ
หลายปีครับหลายปีเลยแหละครับ
แล้วมันถึงจุดลงตอนไหนครับ
มันก็เดินทางมา10 ปีพอดี พวกเราทั้ง4คนก็ โตขึ้น เริ่มมีความชอบที่แตกต่างกันเกิดขึ้นเราเริ่มไม่คุยกันเหมือนเพื่อนไว้ฮะ <laughs> อะไรเงี้ยเรามีบางมุมไม่ค่อยอยากซ้อมตีกันอะไม่ค่อยอยากเล่นอะไรวงเนี่ย
แรงขับมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันไม่เหมือนเดิมเลยครับ
มันโอ้โหวันนี้เรามาซ้อมกันแต่ไม่ละ
ไม่แล้ว มันเลยส่งผลออกไปในโชว์ของเราในงานของเราผมเชื่อว่าคนดูตอนชุดที่6เนี่ย ก็คงรู้สึกได้ ว่ามันเฮ้ยมันไม่ใช่กะลาที่เคยเป็นแล้วอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนแล้วอะไรเงี้ย
มันไม่เหมือนแต่ก่อน
ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเดินทางกันต่อมันแย่แน่เลย มันไม่ใช่แค่เพื่อนเปลี่ยนไปนะครับตัวผมเองก็เปลี่ยนไปเพราะว่า
ทุกคนเปลี่ยน
ผม ตัวผมเองก็รู้สึกว่าทำไมผมรู้สึกแบบซ้อมดนตรีแล้วก็ไม่มีความสุขอะร้องเพลงก็ไม่ค่อยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
แม่ครับจะเป็นแม่หรือเป็นแฟนบอกมาเลยครับจะให้ผมทำยังไงบอกมาเลยครับจะเป็นแม่หรือเป็นแฟนก็เอาอะครับ ทางที่จริงไม่เคยยอมใครทางที่ใจไม่ชอบเสื้อลาย
ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าขอหยุด กูขอลาออกจบทัวร์เนี่ยจบทัวร์ชุดที่6เมื่อไหร่เนี่ย กูขอลาออกนะอะไรอย่างเงี้ย
ออก ด้วยความรู้สึกแบบไหนทะเลาะกันไหมหรือด้วยดีด้วยดี
ไม่ทะเลาะเลยครับด้วยดีครับเราทุกคนต่างรู้กันดีว่า
มันไม่มีความสุข
มันไม่มีความสุข
มันมีหลายแบบนะเวลาไปแบบนี้คือฉันรู้อยู่แล้วฉันจะไปทำอย่างอื่น
อืมครับ
เช่น ผมไม่ร้องเพลงกับคุณละผมจะไปทำเต็นท์รถ
ครับ
<laughs> หรือผมจะไปขายข้าวมันไก่อะไรก็แล้วแต่ของคุณนะคุณรู้ไหมคุณจะไปทำอะไร
ครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
แล้วรู้ไหมเพื่อน3คนจะไปทำอะไร
ไม่รู้ครับ คือผมไม่รู้จริงๆครับตอนนั้นที่ออกมาเนี่ย ผมไม่ได้มีแผนว่าผมจะเป็นนักร้องเดี่ยวหรือผมจะไปทำวงต่อนะครับ ออกมาเพราะคิดว่าเฮ้ยร้องเพลงขึ้นร้องเพลงด้วยกันมันไม่มีความสุขมันก็ไม่ใช่วิถีที่เราจะต้องเดินแล้วมั้งอะไรเงี้ย ก็ออกมาก่อน
แล้วเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งของความเสื่อมของทุกระบบของคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
เหล้าเลิกจะเริ่มมาหรือมันมาก่อนหน้านั้นละ
จริงๆมันมาก่อนหน้านั้นครับต้องบอกว่ามันมีอยู่โชว์หนึ่งต้องขอเล่าย้อนกลับไปผมไม่แน่ใจว่าชุดที่4หรือชุดที่5นะครับแถวๆนี้นะครับ
ซึ่งอันนั้นยังเป็นช่วงขาขึ้นอยู่
ขาขึ้นครับมันมีอยู่วันหนึ่งผมไปเล่นที่ผับแต่ก่อนจะเปิดได้ดึกมากนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้มันสักประมาณ 2:00 แล้วผมยังไม่ได้ขึ้นแต่ผมโผล่ไปดูคนดูเมาปิ้นกันแบบ ผมคิด
เมาแล้วอะเละเทะแล้วอะ
มีอยู่ติ่งหนึ่งผมคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยคนมันเมาขนาดเนี้ย ถ้ากูไปเล่นโดยที่กูไม่เมาเนี่ยมันจะสนุกกับกูป่ะวันเนี้ย
อ๋อต้องทำให้เหมือนมัน
ใช่ครับทั้งที่จริงๆแล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดแบบนี้นะครับก็เจอคนเมาแบบนี้ตลอดนะครับ
อยากกันนั้นเลย
ก็กินเหล้าดีกว่าผมก็กินเหล้าคือโดยปกติต้องบอกว่าผมเป็นคนกินนะครับเป็นคนกินแต่ก็กิน
แต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะก็กินบ้างปาร์ตี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
คืนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการกินเหล้าอย่างจริงจัง ก็กินเข้าไปแล้วจำได้ว่ามึนๆนะครับมันมึนหรือเมาไม่รู้นะครับแต่ว่าขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตวันนั้นแล้วมันเป็นพวกเดียวกับคนดูโคตรสนุกเลยครับ
เอาละครับ
มันดีมาก
ผมจะบอกให้มารมันมีวิธีการของมันครับ
ครับ
แล้วคุณก็รู้สึกว่านี่แหละเว้ยหนทาง
ใช่ครับ
หลังจากนั้น
หลังจากวันนั้นผมกินทุกโชว์ กินทุกโชว์ไม่ว่าจะโชว์ในผับโชว์กาชาดโชว์กลางแจ้งโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือทางมา
ครับ
พอแยกวงแล้วมันเป็นยังไงต่อ
พอตอนที่บอกเพื่อนว่าผมขอลาออก
อืม
มันยังไม่ได้คิดอะไรครับแต่พอมันผ่าน
อืม
สักไม่กี่วันผ่านไปเนี่ยมันเริ่มตั้งสติได้ว่าแล้วกูทำอะไรวะเนี่ย
อืม
แล้วเราจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยทีนี้มันเริ่มมีภาวะความเครียดผมก็เลยกินเหล้า
อืม คุณเป็นคนขี้นอยไหม
โอ้โหที่สุดในจักรวาลครับ ชอบคิดไปเองก่อน
ในทางลบด้วย
ในทางลบด้วยชอบจินตนาการว่ามันจะต้องเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นกับเรา
ทุกเรื่องไหม
เกือบครับ เราจะไปทำอะไรต่อ เงินที่เรา
มีเงินเก็บไหม
มีเงินเก็บครับ
ครับ
มีเงินเก็บอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งรายจ่ายของผมผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องเนี่ยผมคำนวณคร่าวๆว่าน่าจะอยู่ได้สัก2 ปี
โดยไม่มีงาน
โดยไม่มีงานเริ่มระแวงเริ่มคิดมากว่าเฮ้ย2 ปีเนี่ยมันยังมีเรื่องที่เราเจ็บป่วยเรื่องที่เราต้องใช้เงินต่างๆนานาถ้าเงินหมดเราจะต้องพาเหมือนผมแบกทุกอย่างไว้แล้วกำลังจะพาทุกคนกลับไปลงเหวอีกครั้ง
อ่า อ่า
มันเลยเริ่มคิดมาก
ครับ
ครับ
มีความทุกข์
มีความทุกข์
ทำไงดี
ทำไงดีใช่ครับแล้วก็
แล้วทำไงครับ
กินเหล้าครับ
<laughs> เข้าเหมือนที่เขาโฆษณาเลย
ครับเครียดกินเหล้าครับ
กินขนาดไหนครับ
โอ้โห มีคนรอบๆตัวพูดกับผม และครอบครัวผมเสมอว่าหนุ่มมันต้องตายเพราะเหล้าเท่านั้น ยังไงมันก็ตาย
นั่นสิขนาดไหนอะ
ก็ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนกินเหล้าเพียว ชอบ
ไม่มีอะไรอีกเลยไม่มีโซดาไม่มีน้ำแข็ง
ไม่ มีโซดาไม่กินกับแกล้มกินคนเดียวก็ได้ไม่ต้องมีเพื่อน ผมต้องการแค่เหล้าเท่านั้นที่เป็นประเด็นของผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็กิน สมมุติว่าเริ่ม4 โมงเย็นผมไป
สมมุติคุณกินเริ่มตั้งวงตอน4
ครับ
โมงเย็น
ครับ
ยกตัวอย่างสักแบตที่หนักๆ
สมมุติว่า4 โมงเย็นไปเสร็จ10 โมงเช้า สมมติเสร็จ10 โมงเช้าก็
กิน10 บ่าย 4ไปเสร็จ10 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับก็สมมุติว่าก็น็อกกันไปเอ้ยแยกย้ายกันนอน
นอน
ก็อาจจะนอนพักหนึ่ง
10 โมง
สัก3 ชั่วโมงมันรู้สึกตัวขึ้นมา
บ่ายโมงตื่นขึ้นมา
ก็ลงมาก็ไปกินเหล้าต่อ
กับใครเพื่อนไปนอนแล้วไง
เพื่อนแยกย้ายกลับบ้านหมดแล้วครับ
แล้วคุณ
ผมก็กินคนเดียวกินอยู่ที่บ้านครับ ก็เริ่มจากแก้วช็อตนะครับเห็นไหมครับแก้วช็อตก็ใส่กินเหล้าเพียวก็ช็อต
ครับครับ
ก็เวียนไปอย่างนั้นเรื่อยๆ จนก็น็อกอีกที พอน็อกอีกทีพอผมรู้สึกตัวอีกทีผมก็ตื่นมากินอย่างนี้อีกที
แสดงว่าคุณซื้อเก็บไว้รอไว้เลย หลายๆขวด
ใช่ครับ
สมมุติคุณกินเหล้า3 วันคุณกินข้าวไหมใน3 วัน
น้อยมากครับใจมันไม่อยากกินข้าวครับ ทั้งที่ร่างกายมันแย่มากเลยนะครับคือมันอยากกินแต่เหล้า ใน3 วันนั้นจะโทรมสุด
โอ้โห คุณเป็นคนที่เมาแล้วอาละวาดดุเดือดอะไรไหม
ๆไม่ครับไม่
ไม่ แล้วเวลาไปคอนเสิร์ตกินไหม
กินครับ
เยอะไหม
ก็ ถ้าช่วงที่กินเนี่ยช่วงหลังๆที่กินก็ประมาณสัก2แบน
ใน1 คืน
ไม่ครับ15 นาที
ฮะ
คือสมมุติว่าผมไปถึงหลังเวที
ครับ
ผมจะให้เด็ก
อันนี้จะไปร้องเพลงนะ
ไปร้องเพลงอยู่หลังเวทีเลยผมจะให้เด็กไปซื้อเหล้ามาให้
ครับ คุณอยู่ในรถตู้
อยู่ในรถตู้ครับ
รถไปจอดหลังเวทีแฟบเตรียมตัวจะร้อง
ครับเด็กก็ไปซื้อเหล้ามาให้แบนหนึ่งว่าส่งเหล้าให้ผมผมปิดประตูรถปุ๊บผมก็กระดกอ๋อเสร็จปุ๊บผมก็เปิดไปไม่เต็มขออีก แบน
ไม่ไอ้อ๋อนี่หมดขวดเลยเหรอ
ครับ ก็เป็น
โอ้โห
ก็อย่างรวดเร็วอะครับ
โอ้โหน้ำอัดลมบางคนเขายังทำไม่ได้เลยนะน้ำอัดลมยกทีเดียวหมด
คืออาจจะไม่ใช่กระดกทีเดียวแต่ว่า
แต่ว่าในยกนั้นตึกตักตึกตัก
ในยกนั้นเลย ครับครับ
หมดละ
ครับ
น้องไปเอามาอีกแบรนด์หนึ่ง
ใช่ครับ
รวม2แบรนด์นี้15 นาที
ครับโดยประมาณ
หัวทิ่มออกจากรถเลยไหม
ไม่ครับไม่ครับก็ขึ้นไปโชว์ปกติครับ
โอ้โห
ก็มึนๆกำลังมึนแบบ โหมีความสุขอะไรเงี้ยครับช่วงนั้น
ลืมเนื้อไหม
ไม่ลืมครับไม่ลืมเนื้อไม่ลืมสคริปต์
เพลินเลยสนุกเลย
โชว์ทุกอย่างยังเป็นปกติแบบที่คุณเคยดู
คือคนนอกไม่รู้เลยอ่ะเอางี้ดีกว่า
ไม่รู้เลยครับ
อ๋อ
ครับ คุณจะรู้ต่อเมื่อคุณลงมาถ่ายรูปกับผมเท่านั้น
คุณจะได้กลิ่น
มันจะได้กลิ่นเหล้า
โอเคระบบกินเหล้าแบบนั้น
ครับ
ระบบกินเหล้าทั้งทำงานแบบนั้น
ครับ
และอยู่บ้านแบบนั้น
ครับ
นานไหมครับ
ตอนที่กินเหล้าเนี่ยผมเริ่มกินตั้งแต่วันที่ผมบอกว่าผมเริ่มหน่อยวันนั้นใช่ไหมครับก็ยาวมาจนวงแรกจบตัวปิดตัวลง
ครับ
พอหลังจากปิดตัวลงเนี่ยมันเครียดมาก
กินหนักกว่าเดิม
โอ้โหไอเนี้ยพีคที่สุดไอที่ผมบอกว่ากินหลับไม่ตื่นมากินหลับก็ตื่นมากินเนี่ยเป็นอยู่อย่างเงี้ยเกือบ2 ปีมั้งครับ ช่วงที่เครียดมาก
มันไม่วิบัติเหรอครับร่างกาย
ๆวิบัติครับแต่ว่าตอนนั้นมันเครียดมันไม่มีทางออก
เป็นไหมแบบว่าถึงเวลากินไม่กินมือสั่นทำอะไรไม่ได้เป็นไหม
ในมุมของผม
อาการถอน
เป็นครับเป็น
ใช่ไหมมันได้เวลาของมัน
มันได้เวลา
มันได้เวลาของมัน
ใช่ครับ
พอกินแล้วมือเริ่มนิ่ง
นิ่งก็ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
ต้องกิน
2 ปีที่อยู่อย่างนั้น
ครับ
โอเคท่านผู้ชมครับ ฟังดูแบบนี้นะครับคนเราสมมติกินเหล้าหนักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งผมก็ว่าเฮ้ย ออกมานะยังทันนะแต่มนุษย์ที่ทำความสม่ำเสมอเป็นกิจวัตรถึงระดับปี2 ปี มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ครับ
ไม่เฉพาะร่างกายที่ต้องการมันระบบจิตใจก็คือวันไหนไม่กินมันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยคำถามคือ เขาจะอยู่ยังไงเขากลับมาเป็นคน คนนี้คุณหนุ่มวันนี้
ครับ
ได้ยังไง มันต้องตามต่อตอนหน้าครับเวลามันหมดแล้วครับ
ครับ
โอเคนะคุณหนุ่ม
ครับโอเคครับ
คือผมเชื่อว่าปัญหาแบบนี้เป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติที่หลายๆหน่วยงานเขาก็จะต้องตั้งองค์กร
ครับ ครับ
มาช่วยเหลือถือว่าเป็นผู้ป่วยเลย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวดูว่าคุณหนุ่มกลับมาได้อย่างไรแล้วกลับมาดีกว่าเดิมด้วยนะฮะ
ครับ
มีแง่คิดสำหรับท่านผู้ชมทุกคน
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณคุณหนุ่มมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนี่แปลว่าให้อยู่ต่อสัปดาห์หน้า
ได้ครับ
แล้วท่านผู้ชมมาติดตามชมเรื่องราวที่น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านและคนที่ท่านรักนะครับถ้าหากมีปัญหามีความทุกข์มันมีวิถีทางมีทางออกได้นะครับเจาะใจสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาชมเรื่องราวของคุณหนุ่มกันต่อนะครับแต่ตอนนี้เราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวไปพบกับช่วงของคอลัมนิสต์ของเจาะใจครับ
เป็นเรื่องของชีวิตคนเขาเป็นเกย์ครับลูกของเขาก็แอบขึ้นไปบนเวทีแล้วก็คว้าไมโครโฟนมาผมอยากจะพูดอะไรกับพ่อผมซะหน่อยเขาบอกว่าอยากบอกคุณพ่อมากๆเลยว่า
วันหนึ่ง คุณและผมจะมีริ้วรอยของอายุ
ครับ
มันแสดงให้เห็นถึงการผ่านชีวิตมาเป็นเวลาเท่านี้ปี
มันก็ รู้สึกว่า หรือเราไม่ควรจะอยู่ ไม่มีเราสักคนทุกคนควรสบายเนาะ สิ่งพื้นฐานที่สุดในทางจิตวิทยาก็คือการตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเอง อย่างหนึ่งที่คุณจะเพิ่มคุณค่าของตัวเองได้ก็คือความรู้ วันไหนก็ตามที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะมีลมหายใจต่อไป ลองมองให้เห็น ความรักความเสียสละของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ